นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลานี้นะศัตรูของคุณดูเหมือนเขาจะตกหลุมรักคุณนะ <laughs> นะขิงก็ราข่าก็แรงคนที่ ดูเหมือนไม่ค่อยถูกอกถูกใจกันและกัน หรือคนที่ทะเลาะกันบ่อยๆ คนที่ดูเหมือนไม่ค่อยถูกกันกับคุณนะช่วงนี้ดูเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาจะเปลี่ยนไปนะจากที่เป็นศัตรูกันจากที่เป็นแบบคู่ปรับกันจากที่ทะเลาะกันบ่อยๆ กลายเป็นว่าเขากลับมานึกถึงคุณหรือคิดถึงคุณค่ะ มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาอาจจะแอบเซฟรูปของคุณเก็บไว้ดูก็เป็นไปได้เหมือนกันคนที่ทะเลาะกันบ่อยๆนะอาจจะเป็นลูกน้องกับหัวหน้าเพื่อนร่วมงานนะที่ขัดแย้งกันบ่อยๆคนที่เถียงกันบ่อยๆทะเลาะกันบ่อยๆเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะที่แบบเหมือนชอบเถียงกันความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันทะเลาะกันบ่อยๆขัดแย้งกันบ่อยๆคู่แข่งคู่ปรับนะที่ดูเหมือนกับว่าเจอกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีนะเอ่อ เจอกันทีไรก็มีงอนๆกันทุกทีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่แต่ไปไปมาๆไม่รู้เข้าอีท่าไหนดูเหมือนช่วงเวลานี้ตัวเขาจะคิดถึงคุณมากเป็นพิเศษแอบเซฟรูปของคุณเก็บไว้ดูรู้สึกว่าการทะเลาะเบาะแว้งกันทำให้รู้สึกผูกพันกันขึ้นมาใช่อย่างนั้นเอออ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรคนคนนี้เออเป็นไปได้เหลือเกินนะว่าช่วงเวลานี้คนที่ไม่ค่อยถูกกันคนที่งอนงอนกันบ่อยๆคนที่ดูเหมือนกับว่า ความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันทะเลาะกันบ่อยๆนะเอ่อเป็นคู่ปรับกันนะหรือความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันทะเลาะกันบ่อยๆหรือว่าเจอกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีนะมีโอกาสเหลือเกินว่าถึงแม้จะทะเลาะกันมากมายขนาดไหนนะแต่ดูเหมือนหัวใจจะเปลี่ยนแปลงไปนะเออยิ่งทะเลาะยิ่งผูกพันยิ่งไม่ถูกกันก็ยิ่งถูกใจเอออาจจะเป็นในลักษณะนี้นะมีโอกาสว่าเขาจะเซฟรูปของคุณเก็บไว้ดูต่างหน้าเพราะว่าทุกครั้งที่ ห่างไกลกันก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันทำให้เขายิ่งรู้สึกคิดถึงคุณนะเออแปลกแต่จริงดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าคนที่ไม่ค่อยถูกกันคนที่ทะเลาะกันบ่อยๆนะ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดคุณเป็นแฟนกันอยู่แล้วแต่ทะเลาะกันบ่อยๆแต่เขาก็แอบเซฟรูปของคุณเก็บไว้ดูอยู่ดีเพราะว่าเขาคิดถึงคุณนะถึงจะทะเลาะกันบ่อยแค่ไหนแต่ความคิดถึงที่มีให้ก็มากมายเหลือล้นเหลือเกินนะดูจากพลังงานตรงนี้นะเออนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอุ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาน่าจะกำลังตกหลุมรักคุณนะเออถึงแม้จะทะเลาะกันหรือแม้กระทั่งเป็นแฟนกันอยู่แล้วทะเลาะกันแต่ก็ต้องบอกว่าลึกๆในใจรักทั้งรักทั้งหลงทั้งหลงทั้งรักนะถึงมันจะทะเลาะกันขนาดไหนแต่ต้องบอกเลยการทะเลาะกันคือความสุขเออมันเหมือนกับว่าได้มีตัวตน ซึ่งกันและกันอยู่อะไรอย่างนี้นะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาแอบเซฟรูปคุณไว้ดูยิ่งทะเลาะยิ่งทำให้คุณรู้ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์เหลือเกินมีความคิดเป็นของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองอะไรทำนองนี้นะเออดูจากพลังงานตรงนี้นะ ใครแล้วก็นายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ